สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดารา for you
โอ้โห สนุกมาก อ่านคอมเมนต์ดิ มีแฟนๆมาคอมเมนต์เยอะมากเลย ต่างชาติก็มานะครับ Love watching it so glad to know that you read all the comment บอกว่าเขา ดีใจมากที่รู้ว่าผมอ่านทุกคอมเมนต์ ซึ่งผมก็อ่านจริงๆนะ มีทั้งพี่ๆน้องคนไทย มีต่างชาติเยอะมากเลย ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย นะครับ อ่านอยู่นะจ๊ะ มีอะไรก็คอมเมนต์มานะจ๊ะ Vacation จ้ะ มัสยา
ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วเจอกัน บาย